สวัสดีท่านผู้ชมก็ว่าพบกับสอง Thip channel เนาะตอนนี้กะเอื้อยทิพย์กะกำลังเหยียบขาดให้เบาดำเนาะพี่น้องเพราะว่าเบาดำเป็นผู้แป้งรถอยู่ทางลมเนาะรถรถมันเป็นหยังก่อนจังแป้งมัน
ขาดบ่จับ
ขาดบ่จับเนาะพี่น้องเพิ่นว่าก็เลย
แม่นบ่มันเป็นหยัง
ขาดมันบ่ตัด
ขาดบ่ตัด
<laughs> เบาดำมาขาดบ่ตัดเนาะแต่เอื้อยทิพย์ว่าขาดบ่จับ <laughs> เอิ้นคนละซื้อเนาะพี่น้อง นี่เนาะผู้แป้งก็อยู่ทางพี่เนาะไม่ใช่แหละโอ้
ว่าทับมาได้มันสิได้นะ เหยียบเหยียบ
เบิ่งเนาะผู้แป้ง จักอิหยัง อันต้น
มอนเลย
ไอแลว่ามันมันมันเขาเลงหยากฮะเนี่ย
อืม
เออเนาะพี่น้องผลนิ้วครับมือก่อนเพิ่นว่ามันเป็นอิหยังวะมันเข้าเลงหยากเลยมีคนบอกว่ามันอาจจะเป็นน้ำขาดมันเนาะ
แม่นเฮ็ดเป็นยังเลย
นี่จ้ะ บ่ดำเพิ่นกับแป้งแป้งอยู่เนาะ
ได้มันเริ่มมอนแล้วมันได้แล้ววะ
เริ่มมอนแล้ว
เหยียบจึงไหมดู
เย็บจึงเย็บจึง
จำเลยเด้อ
อืม
แบบนี้เลยเนาะพี่น้อง นอนแมบกับผืนมาสิเลยเนาะ
ใช่แต่ว่าอันนะ
เหยียบดูป่ะนี่
ใครแต่แป้งเองเป็นเนาะคันแม่น
เออมอนมอนแล้วมอน
คันว่าไปเขาห่านก็สิเสียเงินหลายอีกเด้นี่
เอามันคือผืดคือเก่าแล้ว
มันผืดบ่
คือตัวมันได้
ผืดแล้วมันได้เลย
คือแต่ว่ามันจังได้
สามมือดีสี่มือไข่รถก็ได้
โอ้ยก็นอกของบ่ทันได้เปลี่ยนถ้าเฮาเปลี่ยนหมดทุกอย่างมันก็สิค่อยดีมันก็สิบ่มีปัญหาหยังแหละ <laughs> แป้งโหลด <laughs> นอนแล้วนี่
แดง ให้ให้อันนาให้ทานผู้ชมเบิ่งกล่องตะกล่องดูเกือบตะกล่อง
เก็บตะกล่องเนาะพี่น้องหาเก็บเอามันขาดอะไรกันมาใส่คูกัน
ไข่ยุ่มันขาดถือคู่
<laughs> มันขาดถึงกิ่งเนาะ อันคูนี่ขาดกิ่งนี่คูนี่มาขาดกิ่งนี่เนาะก็เลยเอามาใส่กันบ่เป็นหยังเนาะเอาประยุกต์ใส่
เอามันมอนนี่แหละแดง มันมอนแหละ
มันมอน
เหยียบ
เหยียบอีก
มันมอนจังวะ
เหยียบโลดมอนก็เหยียบ
เหยียบ
<laughs> ตะโหลกับแป้งเนาะมาแป้งซอยมาแป้งมาซอยหรือมาซอ อัน เบาดำว่าให้แม่นิซ่าขึ้นมาเหยียบเนาะพี่น้องแต่แม่นิซ่าก็ว่าขับรถบ่เป็นให้เอทิพย์ขับรถเป็น
ลอยแฮ
เป็นจังได๋ขับรถมื้อใดสิไปเฮียนอีก
คันโบแป้งรสดีก่อน
แป้งรถก่อนเนาะ ถ้ารถดีก็ยังย่านเลยแต่ว่าเอารถอันมีปัญหาสิไปก็ <laughs> เหยียบจ้ำๆ
จ้ำอยู่ว่าเหยียบขาดมันเหยียบจนจ้ำอยู่บ่
ย่ำ
เด้อ
เหยียบ
เหยียบเลยเด้
เหยียบจนเหยียบไหม เหยียบปะเหยียบปะ
เอาเหยียบ
เหยียบปะเหยียบปะเหยียบ <laughs> ขาก็บ่อยากถึงเนาะพี่น้องก็สิใส่แห้งเด้อจักหน่อย <laughs> นี่เนาะวิธีเพิ่นก็ได้
จับ
เอาเหยียบเหยียบลงไปเลยเลยเหยียบจำจำ
โอ้ยเบิ่งดูทางผี
เอา
ผีพี่น้องหมางเมื่อตอนนี้ <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนแต่สกินมันเนาะเพียสางหน่อยก็มาอยู่นี่ นี่อุปกรณ์
โอ้นี่เนาะโอ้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 สีดีหรือสีเพ่
ให้จักสิจักนี่มึงรู้ได้กัน
อื มว่าเป็นต้นระบิดเป็นแนวหันหัวเทียนเป็นอีหยัง
เอาอันนี้ใส่
หมากบึดคอนตี้เป็นอีหยังผู้สร้างเบิ่งเลย
เอานี่ใส่แล้วก็เอาอัน
นี่ใช้พวกร้อยแป้งมันเพ่นี่ใช้
อันนี้เป็นอันตะปูเนาะอันนี้เป็นขอนตีเพื่อนพูนะ
มัน มันเพ่นี่ใช้ลูกมันเพ่นี่ใช้แป้งได้บ่อีลาแป้งได้บ่นี่ค่ะเออเพ่มันเพ่บ่ลูกมันเป็นอีช้าง
ได้ โอ้ยอย่าไปจก
มันมันเพ่บ่แห้งแห้งลี่ระวังเด้อเนี่ยนี่จะไหนเอาไปหาขอเวนขอเวนนั่นนักๆสางเนาะพี่น้องลูกสางเนาะผู้นี้แล้วสิสืบแนวนี่นะคือสิใหญ่คือเซียนเก่งคือพออยู่ดอกนี่นะเนาะมักจับมักบ่าย
ผู้
เป็นนะผู้หันน็อต
<laughs> ก็จะหูจัก
เอาอันซื้ออุปกรณ์อันลินฮันเด้เครื่องลินฮันก็มีน็อตมีหยังฮันเด้
มีปะ
มีของลินมักเสียหมดเลยเดี๋ยวนี้ฮะกะพักกันหันกับเอื่อยอีหยังลูกอันนี้เอ
อืม เออเอาไว้เลย
อน็อตน็อตนี่ใช่น็อตฮะนี่ใช่น็อตอีช่างอันนี้เออนี่ฮะน็อตโอ้ยไปหาบิดก็ลูกตัวนี้ใช่ที่พี่น็อตบักลอยพี่บักลอยเอาน็อตไปหันใช้น็อตบักลาได้ลูกใช่อันนี้น็อตนี่ใช้หาเบิ่งดูหาน็อตเบิ่งดูเสียเลยปะจ๊ะเสียเลยเสียเลยบ่นี่เด้เบิ่งดูอันนี้
ไซน็อตตัวได้แม่นน็อต หูจักบ่น็อต
อันนี้เอ
ไซน็อตไซอยู่ในไซ
อเอาให้ป้านางเบิ่งดูน็อต
เอาเฮีย
อืมเอาเก็บอืม
เอา
เอา
มันบ่ได้เฮียลงพูน
มันเหี่ยไปใช้ลูก
ว่าโหลดทั้งผืนนี่สุเพิ่นบ่ได้เอาออกไปอันถอกเลยเนาะ
มันไปใช่มันบอกละ
ให้จัก
เห็นได้หนอดนี่โอ้ยคือหนอดเสียนี่พ่อเอ้นี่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 เลยมันเสียมันบ่ครบเลยลูกไปหาอยู่ซะอีกมันบ่พอยังไข่ได้แต่มัน <laughs> มันเลือดยังไข่ได้ไข่ก็มันบ่พอได้เป็นปะหันดีๆหันดีๆ
โอ้ยเออผู้ชีวิตอันนี้ก็ตั้งเป็ดแต่น้อยเนาะ
สิเป็นโพโอ้โหสิเอาในตอกบัดนี้โอ้
ว้า ให้ได้นะโอ้ยโอ้ย
โอ้ยหัวปวมือหั่นเนาะ
เอ้าบ่แม่นมันบ่ได้
ใช่ใช่มันเพ่บ่ลูกมันเพ่มันเป็นหยังฮะ
น้ำมันยังมันอันนี้
มันเบรกมันเบรกนะมันขาดเหมือนกัน
เอาคือว่าเปลี่ยนแล้วตอนนั้นได้ใส่ไหมบ่
อืมเปลี่ยนแล้วบ่ได้
เอาตอนนั้นเด้ตอนไปปักเสค่ะ
ใช้สิได้เปลี่ยนจักเทื่อ
ตับตับตับแล้ววันนี้มันมากินตับจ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 ับอะไร นี่นอนนะแม่
มันน่ะ
แดดแดดพี่น้องเพราะมันแดดนะ
แล้วนอนนะเว้นค่ะ
เที่ยงในกะกำลังเที่ยวเนาะ
ซื้อครับไปบ่
สิมาขับรถผู้สร้างหน่อย
ขับรถแล้วบัดนี้โอ้โตโหซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายยกล้อดูลูกยกล้อดูยกล้อก็ได้บ่เป็นบ่อ๋อมักขนาด
ลองแล้วพี่น้องได้ปะฮะยังบ่ได้เนาะฮะ
ต้องได้เหยียบเขาแห้งนะ
มันบ่ได้ปะ
มันยังแข็ง
มันแข็งคันมันบ่ได้ก็เอาไปหั่น
ได้อยู่เบิ่งเบิ่ง
ต้องเอาไปแกงกอคุณว่าเรืออยู่บ้านเฮาก็มี
นำเบิ่งซอย บ้านเฮาก็ได้ขาดมันสิ
ก็ลองไปเขาหานมันจน
ลองเช็คเบิ่ง
แรงๆแล้วจึงไปสอบ
ขาดมันเข้าได้อยู่แต่ว่ามันแข็งโอ้
มันเป็นน้ำเนี้ยมันจะแข็งจ้ะ
โอ้มันปรับได้
ฮะ
ปรับได้อยู่
เดี๋ยวถีบสียางขึ้นไปเบิ่งน้องเคยเพิ่นหมางหัวเนาะเพราะว่าแป้งหัวใหม่ <laughs> สมุนทางล่างเนี่ยนี่เพิ่นตากเครื่องอย่างนี้เนาะแดดขนาดพี่น้องอยู่พี่น่ะแดดแท้แดดว่ะหน้าธงนี้หันบ่ท่านได้มีหนามเถือเนาะอันนี้แมันตะกะห้ากะยาวได้ประมาณคืบหนึ่งเนาะพี่น้องนี่อันนี้กะธงหน้าแต่ว่ามันบ่มีหนามเลยแถวนี้มันนูนเนาะนี่มันจะแห้งแล้วนี่ผู้แหละขั้นแบบยับดำหน้าแท้ๆกับแบบได้ดูแต่น้องมาเนาะบ่ได้แบบมีหนามเพราะว่าหน้าอยู่นู่นถ้าแบบสิได้น้ำก็ต้องช่วงที่ฝนตกลิ้นแล้วก็ต้องดำตอนนั้นเลยจึงน้ำอยู่เนาะถ้าดำบ่ทันกับมืดดำเวิงสมุนน้ำลัง
โหลไปก่อนละ
<laughs> อันนี้น้องเคยเพิ่นเอาหัวนะเบี้ยมักเหย้าเนาะ <laughs> มาจากหัวต้นเก่าเนาะเผื่อมาปลูกมันนี่อันนี้เขาปลูกปีกายนี่เนาะมันอันนั้นยังห่างๆอยู่แล้วเพิ่นเอามาปลูกใส่ตืมเนาะฮะเออมันมีหมากแล้วบ่นี่เนาะเออแต่ว่าอันอหย่างการมันนี่ตัดออกก่อนเพราะว่าตอนปลูกปีกายนี่แฟนคลับว่าอันอหย่างก็พวกใบมันนี่ตัดทิ้มมันจึงปลูกไหมเฮ็ดถึกละการละเด้อวันนี้ <laughs> พี่กายนี่เพิ่นบอกให้ตัดใบออกพี่กายเขาปลูกแบบมีทั้งใบเลยอ่ะ คอยเฮ็ดไปเดี๋ยวมันกระหุมเอง
อ่ะค่ะ
จ้า เดี๋ยวตายเอาผ้ามาแล้วก็ซีนใบนี่ออกให้ อ้ายเลย
เอาออกหมดบ่
ไปมือ อืมเอาออกเบิดเอออันนั้นกับเฮ็ดเป็นถอนใหม่แล้วก็ได้ ว้ายงัวสีซ้อนหยุดหยุดหยุด มาเดี๋ยวนี้ โอ้ย เฮ้ย มันสีซ้อนนัวแห้งแข็งคันเนาะใครแต่ว่ามันบ่อยากแดดไปได้ตอนนี้มันบด กำลังบดเนาะพี่น้องเมื่อกี้ปักแดดแดด อันนี้ก็คืออ่าหัวเนาะที่ว่าเขากำลังหมางที่น้องเคยเป็นหมางอยู่คอกงัวมันอยู่บอนนี้แล้วก็ บอนหันก็คือจะเป็นขอกไก่เนาะอยู่โซนนั้นซึ่งอันนี้ที่บอกน้องๆว่าให้ หมางหัวตัวนี้เนาะ หมางหัวตัวนี้ออกแล้วเขาก็สีแบบว่า อ่า สีเน่งเป็นทรายยาวเลยเนาะตั้งแต่ผีล่างขอกไก่เอายับเอายับหัวออกไปทางนอกเนาะแล้วก็เน่งจนหอด หัวข้างนั้นเลยเนาะนี่ เพิ่นก็เลยแบบว่าเอา หมางหัวตัวนี้แล้วก็เอาพวก กกมะเง่าเนาะ พวกนี้ก็อันอยู่ไทยเออเนี่ยก็ลืมเลย <laughs> เนาะหมางเอาอยู่นี่แล้วก็ไปปลูกอยู่ผุ่น ที่เพิ่นกำลังเห็ดอยู่เนาะ นี่อันนี้ก็คือขอกไก่เฮา โอ้เป็ดตาย ตายได้จังไดนี่ บ่แม่นหัวลมทับบ่นี่นะ อีหยัง นี่ก็ตาย สองโตเลยนี่ มันเป็นยังมันคือตายเนาะ อันนี้เป็ด ในปัจจุบันเนาะทุกคน อืมอันนี้ซื้อมาแน่แล้วก็บอกเองแน่ มีแต่ขอไก่แต่ว่าไก่ยังอยู่นอกอยู่เนาะ เดี๋ยวเขาสิล้อมหัวก่อนแล้วมันจึงสิแบบเป็นระบบระเบียบ นี่คือบ่มีไก่ก็สิแม่นเพิ่นปล่อยออกไปเนาะยามกลางเว้น ผ่านไปจักชั่วโมงแล้วเดี๋ยวนี้ยังบ่แล้วเนาะ หลังจากไปเบิ่งสวนมาแต่ว่ารถก็ยังบ่แล้วเนาะพี่น้อง นี่สร้างหน่อยยังอยู่อยู่
ตัวใหม่ๆพู้นแหล้วเพิ่นรถเขาเจ้าเฮ็ดสีน่ะเด้ รถรุ่นเดียวกันอยู่แต่ว่ามันมันสิใหม่กว่านี้ตัวเขาเจ้าเฮ็ดสีมาใหม่นะ
นี่อีหยา นี่อียานี่ นี่แต้มพ่นแล้วแล้วนี่มาทาสี
แต่ว่ามัน สภาพมัน
มาเลยสิทาสุดให้เด้อ
สิเก่าแห้งอันนั้นแล้วเขาเจ้าเฮ็ดสีใหม่หมด
ทางามๆเด้อ
สีทางสีหยังใหม่หมดเลยเขาเจ้าเฮ็ด
เอามาทานี่ทาอีกอ่ะ
เอาแล้วบ่ให้เอาคัน
เออเอาทาทาสีกอมันก่อน
ก็เขาเฮ็ดใหม่ตัวนี้มันเป็นสีเดิมมันอะไร
นี่ทาพี่
สีเดิมหมด ทั้งอันนี้ก็เดิมหมดนี่มันเป็นเมียง
ทางหยัง
เอาอันนี้ เป็นเหมียงมันเป็นตัวเดิมมัน ตัวอันที่ว่าใหม่ๆเราเห็นมันนะมีแต่เฮ็ดใหม่หมดแล้ว คืออันนี้คือน้ำอันนี้ก็สีมันมันเดิมเฮาเบิ่งมันก็ต่างมันก็เงาต่างกัน คือตัวคันใหม่ๆตัวที่มันใหม่กว่านี้น่ะ มันเฮาเบิ่งคักๆแล้วมันสิเป็นห้อยเฮาเบิ่งใกล้ๆแล้วมันสิเห็นห้อยบุบห้อยหยัง
ตอนนี้ทิพย์กะมาอยู่เฮือนเป็นทีมหอยเนาะแล้วก็ อ่าอาบน้ำแต่งตัวแล้ว <laughs> สิไปสิไปอ่าเฮียนขับรถแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้อานาดำเพิ่นเอารถมาเฮือนแล้วเนาะเฮาก็คืออยู่นี่แล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าถามเพิ่นก่อนว่าที่เฮาแป้งมื้อนี้แป้งยังแหน่
มื้อนี้เหรอ
แป้งยังแหน่
มื้อนี้เนาะก็ได้เช็คขาดเนาะพี่น้องแต่ก่อนนั้น ขาดมัน เฮาเหยียบเวลาเฮาเหยียบน่ะขาดมันบ่อยากตัดเนาะบ่อยากตัดแล้วมันสิดังเวลาสุกเหล็กคือหลายๆคนเคยขับก็น่าสิรู้เนาะเวลาเฮาสุกเหล็กแล้วมันสิกึกๆเนาะหรือว่ามันสิแข็งใส่เหล็กถอยแข็งหรือว่าสิบ่เข้าเลยเนาะ แล้วบัดนี้มันเป็นอุปสรรคเวลาเพิ่นไปขับเนาะแล้วแบบเพิ่นเหยียบขาดมันเข้าเหล็กยากบัดนี้เพิ่นก็บ่ถนัดแหน่อยากจับพวงมาลัยแหน่เข้าเหล็กมันก็ช้านะเนาะ แล้วก็ได้เช็ค อันนั้นแน่เนาะ เช็คไฟอะนะไฟจอเนาะแต่ว่าบ่ได้ดอกไฟจอ <laughs> แล้วก็เช็คอัน อันนั้นเด้พี่น้องบอลไต่กอกหญ้าเนาะกับ ตัวอันเปลี่ยนเป็นใส่สายสากแบตตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะพี่น้องก็ เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะพี่น้องก่อนอื่นก็อย่าลืมเนาะพี่น้องกด ติดตามให้ว่าดำหน่อยเด้อเป็นช่อง ดำเมืองส้นเนาะพี่น้องดำเป็นภาษาอังกฤษดำและเมืองส้นเป็นภาษาไทยเนาะดำเมืองส้นก็ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจ
กาตอนนี้ทิพย์สิไปเฮียนขับรถเนาะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเฮียนอันครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแต่ว่าสิเอาลงสองน้องน้องดำเนาะดำเมืองสนเด้อพี่น้องก็ฝากไปติดตามกันแหน่เนาะกาถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ทิพย์เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย